คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ เราอยู่กันใน Jack เก้าเก้าแปด นะครับ ก็มีงบเข้ามาที่ สี่พัน นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่ bet ตาละ สองร้อย ไปเลยนะ ผมจะใช้ bet สองร้อยลาก scatter นะครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะจัด auto สัก สิบ รอบดูนะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับผม จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ หากใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาตัววายมา โอ้โห มาไม่ได้ใช้นะฮะตอนนี้ auto หมดไปแล้ว สิบ รอบนะฮะ scatter ยังไม่มานะ มาเดี๋ยวผมจะลองกดปั่นเอาเองดูแล้วกันนะครับ เออ เข้าไลเจมา งับไปดิ จังหวะนี้ เออ ตัววายมา เอาหน่อยแล้วกันนะเพื่อน โอ้โห มาแต่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ดอกนี้ได้อยู่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ จังหวะ จังหวะนี้ เออ สวย โอเคครับผม ได้ไปที่ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับวันนี้ผมว่าจะเล่นบิดหนักไปเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ สองพันเก้าร้อย นะครับเออ ขายแค่หนึ่งตัวนะฮะท่านผู้ชมมันจะมาให้หรือเปล่านะ ดอกนี้เรียบร้อย <laughs> โอเคครับผม มาดูว่ามันจะฟรีเกลือหรือเปล่านะ วันนี้ผมว่าจะเล่นแบบไม่ซื้อ free spin เลยนะฮะท่านผู้ชมจะลองปั่นเอาเองเล่น bet หนักไปเลยนะครับโอเค คูณสามไปครับผม ได้ไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ มาตอนนี้เหลือที่สี่รอบนะครับ โอเค บอกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ มา อ้าว เข้าลาย J คูณห้าไปดิ โอ้โห พันแปดนะครับ โอเค ไหลไปกันต่อเลยนะครับ โอเค ได้ไปที่เก้าร้อยหกสิบนะฮะ ไม่น่าจะต่อนะผมว่า ปะ รอบสุดท้ายนะครับ มาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเค สิบสอง free spin นะครับ ได้มาที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะ เดี๋ยวผมจะปรับ bet สี่ร้อย ไปเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม มาดูว่า bet สี่ร้อย นี่จะร่วงหรือว่าจะรอดนะ ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ ห้าพันหกร้อย นะฮะ เล่นมาก็น่าจะได้กำไรประมาณ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะท่านผู้ชม ไป ดันไปกันต่อเลยนะครับ โอเค ดอกนี้ได้อยู่นะครับ โตวายมาจังหวะนี้บึ้มไปดิ โอ้โห ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ <laughs> เข้ารายผักกาดครับผม โอ้โห มาต้องอย่างนี้สิเพื่อน โอ้โห เข้าลายแบบนี้โคตรชอบ <laughs> โอเค mega win เลยนะครับ ได้ไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย <laughs> โอเค ผมว่าพอแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เอาทุนเข้ามาที่ สี่พัน นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ หมื่นแปดพัน นะ กำไรก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ